ครับสวัสดีครับวันนี้เรารถ ISUZU สองพันห้า นะครับ ใช่เนาะ
สองพันห้า
สองพันห้า Highlander เกียร์ธรรมดานะครับ Highlander เติมน้ำมันเต็มถังไปแล้วอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ คือเราไม่รู้ว่าลุงขับมายังไงนะเอาประมาณแล้วกัน <laughs> เนาะก็คือคุมมาไม่ให้เกินร้อยอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้อ่า
ออกนอกป่ะ
ออกนอกครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเดิมๆคันนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด จุดจุดเนี้ยมันก็อยู่วนๆอยู่แถวนี้นะรถประเภทนี้มันจะมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วแต่ว่ารถ ส่วนใหญ่รถคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ขับในเมืองก็จะตัวเลขนี้ดีที่สุดแล้วผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะเพราะรถคันนี้วิ่งในเมืองเนาะใช่มันไม่ค่อยได้มีโอกาสวิ่งนอกเมืองครับได้สิบเอ็ดนี่ถือว่าเก่งแล้วครับ ในความคิดผมนะครับเพราะว่ารถที่ได้ดีๆสิบสามเนี่ยส่วนใหญ่จะวิ่ง ยาวๆต่างจังหวัดอันนั้นน่ะมันเรียนรู้จากพฤติกรรมวิ่งยาวๆจากการจำหรือการอะไรค่าสึกหรอมันจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับวิ่งในเมืองนะครับอ่าถ้าพูดให้ถูก ถือได้สิบเอ็ดนี่ผมถือว่า ถือว่าเจ๋งแล้วครับสิบเอ็ดกว่าๆนี่ถือว่าเจ๋งแล้วอันนี้ตามสภาพ เนาะ อ่าปีสองพันสิบเอ็ดนะครับไม่แน่ใจว่าจะเหมือนพี่ทองดีไหมพี่ทองดีดูอยู่นะครับชุมพรนะครับ อาจจะเป็นคู่แข่งรถพี่ทองดีนะครับรถคันนี้ อ่าฝากคิดถึงพี่ทองดีที่ชุมพรนะครับ ถ้ายังไงเราดูคลิปอยู่ก็ ติดตามเราอยู่ เดี๋ยวเมนมาดูได้นะครับ ตอนนี้เราวิ่งมากันได้กี่โลแล้วครับ
เก้าสิบเจ็ดจุดหก
เก้าสิบเจ็ดจุดหก เราแถมให้ลุงแล้วครับลุงแถมให้เราเราแถมให้ลุงเหมือนกัน <laughs> เราก็ลืม <laughs> ต่างคนต่างลืม แล้วก็เจอปั๊ม ระยะแปดสิบเอ็ดโลแต่เราไปแถมมันก็เลยเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้เก้าสิบกว่าโลครับ
เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า
เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ก็เอาเป็นเก้าสิบแปดนะเนาะ
เก้าสิบแปดแล้ว
อ่าเก้าสิบแปดโลครับเต็มๆครับ ลุงปล่อยไหลให้ด้วยนะครับโอ้ ไหลนะครับอันนี้คือไหลจริงนะครับเนี่ยดูครับไหลครับเป็น ไหลยาวจริงๆนะลุงเนาะยาวมาก โอ้ลุงขับอย่างนี้นี่เองลุงนึกได้เยอะครับไม่แปลกใจละ เอาเลือกเอาเลย หลอกสองผมจำหลอกสองได้หมายถึงว่าที่มัน ไม่รู้มันจะจำผมได้ครับเทสจนจำได้มันเลย <laughs> เดี๋ยวก็เจอกันอีกแล้ว บางครั้งวิ่งสามรอบวันหนึ่ง อ่ะดับเครื่องเลยลูก จะเปิด ครับ เติมดีเซล ครับ ดีเซลเต็มถังแค่ตัด ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่าจำได้เนาะโอเคเดี๋ยวจะเจอกันเรื่อยๆล็อกสองจำได้ เอาแค่ตัดภาวนาให้ไม่เกินสี่ลิตรนะงานงานงอกเลย ป๊อก
ตั้งที่แล้วแค่ตัดครับ ไหนเอาแค่ตัด
ป๊อก สี่ลิตรห้า ป๊อก เป็นร้อยร้อยหกสิบไปเลย อ่า ห้าสิบห้าห้าจุดเจ็ด โอเคห้าจุดเจ็ดนะ มาดูนะครับห้าจุดเจ็ดเก้าเก้าสิบแปดนะ
เก้าสิบแปดจุดสาม
โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันครับอ่าลองคำนวณดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดจะไปหาที่จอดครับ อ่าลองลองใครมีมือถือ ใครมีมือถือแล้ว reset ได้กับลุง reset ได้เลย โดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกอ่า เปิดเองละ เดี๋ยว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 โอเคโดนล็อกแล้วครับ ครับมีมือถือไหมอ่าลองคำนวณดูครับเก้าสิบแปดโลเนาะ เก้าสิบแปดโลห้า ห้าจุดเจ็ด
เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดจุดสาม
เก้าสิบแปดจุดสามด้วยอ่ะ
เก้าสิบแปด จุดสามหารด้วย
ห้าจุดเจ็ด
ห้า ได้สิบเจ็ดจุดสองโล
สิบเจ็ดจุดสอง
สิบเจ็ดจุดสองสี่โล เดี๋ยวแล้ว
เจ๋วแล้วไหมเจ๋วไหมครับโอเคไหมลุง กินข้าวอร่อยแล้วเนาะลุง <laughs> เดี๋ยวไปจอดตรงนี้ครับข้าวอยู่ตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ อันนี้คือ run-in นะครับแต่แถมลุงแถมไปอีกสิบโลมันก็เลยอาจจะ เราคาดหวังว่าจะโดดนะแต่ผมเชื่อว่าขากลับอาจจะโดดเดี๋ยวลองดูรุ่นอีกทีเพราะนั้นเขาวิ่งประมาณสองร้อยกว่าโล แล้วมันโดดไปยี่สิบห้าโลเลยใช่ครับ ขากลับอะขากลับบ้านก็เห็นแล้ว เนี่ยเราขากลับไปนี่แล้วก็ตัวเองก็ขับไปบ้านเลย โอเคตอนนี้